เดี๋ยวเล่าซิใครซื้อมาให้เนี่ยพี่เพิ่งเห็นเม็ดใหม่นะลูกย้ายใหญ่แล้วลูกก็ใส่นิ้วนางข้างซ้ายเนี่ยเน้นไม่ได้โชว์พี่หน่อยแล้วโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อันนี้ยังไม่เคยโชว์ในทีวีแต่โชว์ใน TikTok
อะยังไงล่ะเนี่ยเม็ดกลมแล้วก็แค่แกะแอบเอาเม็ดเหลี่ยมมา
เนี่ยชอบ
โอ๊ยใครซื้อมาให้เนี่ยใครซื้อมาให้
เวลาชอบอ่านคนอื่นก็หาว่าคนอื่นเขาเอาฉายไฟฉายเข้าบ้าน
ยังไงนี่ใครซื้อมาให้คะลูกใครให้มาบอกสิ
<laughs> คนนั้นเขาให้ค่ะ
โอ้โห หน้าครบนะเนี่ย แล้วทำไมต้องเป็นเอาเม็ดเหลี่ยมมาล้อมรอบล่ะหนูก็ใส่กลมๆไปเลย
เขาคิดของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดเองเขา
โตเป็นผู้ใหญ่เนาะ
อ๋อ
คิดเองเลยจริงๆ
คือนี่เขามั่นไว้ก่อนแล้วเหรอหรือยังไง นี่มีใครแซวอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยแม่เห็นแล้วแบบโอ้โห
เอาวันนี้ปัดแก้มแดงแจ๋เลย
ทำไมมัน ปัดแก้มแดง
ยังไงเนี่ย
มันวาวจนมันกระแทกตาเอาจริง
ว่าแล้วจะไม่ใส่วันเนี้ยเชื่อป่ะ
แล้วมันใส่อยู่ข้างนี้โหแกงกันเลยดีกว่าแบบนั้นอ่ะ
ไม่คือความตั้งใจเขาคือเขา
ยังไงแล้วทำไมต้องล้อมเหลี่ยม
ไม่เคยมีใครทำให้แพทจะอึกอักอึกอักได้เลยนะ
เมื่อก่อนมันเล่นหนูเยอะไงแม่
ความ แรงมากแม่คือความตั้งใจเขา
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ใช่เขาตั้งใจจะให้ปีหน้า
แล้วก็เลยให้ปีนี้ก่อนแล้วปีหน้า
เขารี
เอาใหม่
บ
เขารีบอะไรเขารีบจับจองเหรอ
เขารีบสิตั้งแต่เรา บอกว่าโสดเขาก็รีบเลยอะ
เขารีบจับจองไว้ก่อนเหรออย่างนี้คือเรียกการว่าการจับจองไหม
โหยากเลยทำไมคำถามยากจังเลยจ้า
อ้าวก็ไม่แพทถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นเราแล้วมีใครมาซื้อเพชรให้เราแล้ว
เราก็ใส่นิ้วอื่น
เราก็ใส่นิ้วอื่นถ้าเราไม่มั่นใจเพราะเรายังรออยู่
เพราะเรายังรออยู่
อ๋ออันนี้คือคุยกันแล้ว อันนี้คือคุยกันแล้ว
เฮ้ยความรักเป็นสิ่งสวยงามและเป็นสิ่งที่ดี
มันไม่รู้จะพูดอะไรเลยคือ มัน
ดี
โอเคคือจริงมันคุยกันแล้ว
เฮ้ยเวลา
โอเค
เห็นน้องมันมีความสุขมันโอเคนะ
ดีดีดี
แต่เขา
ดีดีดีแล้วแพทสม
เป็น เขาเราไม่อยากขัดใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าแพทเป็นเด็กที่สมควรจะเจออะไรแบบนี้
โอ
อืม
้
เขาดีกับทุกคนเขาสู้เขา
สาธุ
คือที่สุดอะ
อืม
ควรจะมีความสุขได้แล้วลูก
ใช่
อ๋อคุณผู้ชมค่ะอันนี้เสร็จแล้วก็จริงๆถ้าคุณฟังอยู่นะคะต่างหูยังไม่พอนะคะเอาเม็ดพอๆกันนะคะ
มันต้องเป็นชุดมันต้องเป็นเซต
มันต้องเป็นชุดค่ะ
ซึ่งมันอาจจะเป็นเซตมาแล้วแต่ไม่กล้าใส่มาเพราะมันดูใหญ่ๆ
ไม่ใช่
ใหญ่ยักษ์
ไม่อะคืออันนี้ก็คือเราก็ขอบคุณเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่คือเขา
เออ
ดูแววตามันดิดูแววตามันดิ
ตั้งใจ แล้วเราก็ คือเหมือน เราบอกว่าถ้าเขาว่ายืนระยะ
อืม
หมายถึงว่าอยู่กับคนอย่างเราอะ
ได้
ได้ถึง2 ปี โอเคเราจะโอเคกับคุณนะ
เดี๋ยวคนอย่างเรามันเป็นยังไง
คือแพทอะ
ซึ่งมันก็ถึงแล้ว
ใช่ค่ะใช่ใช่
2 ปี
คือเราไม่ใช่คนดีอะพี่นิ้ง
เราเข้าใจ
เราไม่ใช่คนดีแล้วเราก็เป็นตัวของตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราภาระเยอะ
อืมอืม อืม
แล้วเขายังเด็ก
อืม
คือเราแพทก็จะบอกว่าเขาอะยังต้องมีชีวิต อีกยาวมาก แพทดันมาเขามาเจอแพทในวันที่แพทผ่านอะไรมาแบบ เยอะมากคือเขาสามารถเจอแบบโสดที่ไม่ต้องมีพันธะก็ได้นะแบบว่าโสดเฉยๆหรือคนโสดที่แต่งงานแต่ยังไม่มีลูกก็มี แต่เราแบบ คือเรา full option ให้เขาแล้วอะแบบ
อืม
แต่งงานแล้วด้วยแล้วก็มีลูกแล้วด้วย
เออ
เราอย่าไปคิดเองสิบางเรื่อง
อะไรอย่าง เงี้ย
เออ
เราคิดเองไม่ได้
ใช่แต่เราแจ้งเขาไว้ว่า
อืม
เออ
เราไม่ได้
แพทเชื่อเหอะความเป็นคนดีของแพทแพทต้องมีความสุขแล้วสักทีหนึ่ง
โอ้สักทีเหรอแม่
อืม
สักทีหนึ่ง
นี่แหละเจอแล้วเจอแล้วค่ะ
คนมาพวกเราอ้ายพวกเราก็เตรียมเลยนะแม่ปุ้ยพวกเราก็เตรียมตัด
เจอแล้วเจอแล้ว
เตรียมแล้วเตรียม
ชุดเลยนะ
ไม่ต้องเตรียมแม่เพราะว่าก็คุยกันแล้วว่า
เออ
เอาแค่แหวนก็พอ
ไม่เป็นไรแม่เตรียมยังไงแม่ก็เตรียม
เออเราก็เตรียมแต่แอนไม่พอนะคะ
เออ
ต่างหูมีคอมีค่ะ
ไม่จริงๆทั้งตัวแพทอะก็คือหารครึ่งกับเขาทั้งหมดอยู่แล้ว
โอ้ย
ใช่พี่หนิงคือเขาเป็น
เออ
น่ารักหมายถึงหารครึ่งคือเนี่ยอย่างต่างหูที่ใส่ก็
อ่ะ
คนละครึ่ง
อ่
อืม
แหวนทุกวงที่อยู่ในนิ้ว
า
อืม
ก็คนละครึ่ง
อ่
อืม
สร้อยที่ใส่ก็คนละครึ่งค่ะ
า
มันดูดีมากเลยเพราะว่าอะไรป่ะมันก็จะได้ใช้ชีวิตด้วยกันคนละครึ่ง
เออใช่ คือเราใช่
เป็นรวมเป็นหนึ่งไง
คือแพทบอกว่าแพทไม่ได้
ใช่
เราเหมือนพี่หนิงเหมือนแม่เรา โหเราทำงานมาหนักอย่างเงี้ย
อืม
ใช่จริงจริง
เราอายุจนป่านเนี้ย เราก็พอมีในส่วนของเรา
อ่าถูก
แต่ใช่เราเลยไม่ได้ต้องการ support เรื่องนั้นเราต้องการ support เรื่องหัวใจ
จริงจริงๆคำพูดเนี่ยหนิงเชื่อว่าหนิงได้ยินหลายๆคนพูดนะว่าบางทีเราไม่ได้ต้องการเรื่องแบบเงินทองเลยเพราะ
อืม
ไม่
เราหาเองได้อะ
ใช่พี่หนิง
คือความรู้สึก
แต่เขาต้องเข้ามาดูแลเราไม่ทำให้เราทุกข์ไปกว่าทุกวันนี้คือ
ใช่ความรู้สึกในใจเราอะ ใช่
ใช
ทุกวันนี้เราก็เรื่องเยอะอยู่แล้วไง
่
จริงถ้ามันทุกข์ไปกับทุกวันนี้อย่ามีดีกว่า
จริง
คือมันต้องมีความสุขกว่าทุกวันที่เป็นอยู่
จริง อ่ะจริงๆคือเพื่อนแพทอะเขาก็แบบ
จริง
คือเขามาสัมผัสอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็แบบ เขายังชมอ่ะแพทก็แบบ
อืม
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ day one จนวันเนี้ย จะ2 ปีแล้วเขาเหมือนเดิมมากอะไรเงี้ยแล้วแพทก็เหมือนคำพูดเราอะพูดไปตั้งแต่
อืม
day one ว่าถ้าคุณยืนระยะกับผู้หญิงแบบเราได้ถึง 2 ปีอะ
อืม อืม
โอเคเราจะโอเคกับคุณจากนี้และตลอดไป
โอ
อืมจะบอกว่าคุณคนนั้นเขาโชคดีมากนะถ้าเขาได้หัวใจแพทไปอ่ะเพราะคนคนนี้ทำ
้ย มาก ใช่ใช่
เขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อะไรให้ใครนี่คือทุ่มเหมือนกันนะเออ
สุดยอด
เขาก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วคำหนึ่งคือแพทก็เพื่อนก็ยังแบบสงสัยอะเนอะแล้วก็บอกว่า2 ปีที่ผ่านมาแพทไม่เคยร้องไห้เพราะผู้ชายคนนี้เลย
อื ม
อันนี้คือก่อนหน้านี้เราแบบ เราร้องไห้มาตลอดไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนเดียวที่พอแพทมานั่งคำนวณ
อืม ไอ้ยอย่าดิ
เนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยอีกไม่กี่เดือนจะ2 ปีอะ แพทพูดเพื่อนว่า เราไม่เคยร้องไห้เพราะ ผู้ชายคนนี้เลยเหรอมันเป็นไปได้ไงอะ
อืม
ปกติฉันต้อง crying ตลอด
เออ
อืม
เออใช่
ฉันต้อง crying with myself แล้วก็กับเพื่อนตลอดว่าเอาอีก
ใช่
อืมอืมอืม
แล้วอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็บอกก็จริง2 ปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยรับโทรศัพท์เธอร้องไห้เลย
อืม
และนี่คือยังไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหมเพิ่งใส่มากระแทกตาวันนี้ใช่ไหม
จริงๆใส่แต่แอบบางทีแพทก็จะหลบอย่างนี้ไปเลยเพราะเขิน
ไม่
อ๋อ
ไม่อยากให้คนทักแบบ
พอจะเข้ามาในสตูก็หลบแล้ว
หลบ
หลบละ
ก็ไม่อยากให้ทัก
ใช่ใช่พี่หนิงเนี่ยจะมาตาดีได้ไหม
ไม่พ้นสายตา ไม่พ้นสายตา
ใช่
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจ
ดีใจด้วยใช่
ดีใจดีใจเออรอเอาของขวัญไปให้นะ
รู้ไหมว่าทุกคนน่ะเขาอยากให้แพทมีวันนี้อืม
เร็วๆ อืม